สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องนะครับ โจทย์ปัญหาของห.ร.มและค.ร.นนะ มาดูนะครับ หลังจากที่เราเรียนห.ร.มค.ร.นไปหมดแล้วนะครับผม ในเรื่องสุดท้ายจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับห.ร.มและค.ร.นนะครับ เดี๋ยวต้าจะพาไปดูโจทย์ปัญหากันเลยนะครับ ไปดูเลยนะ ว่าโจทย์ของห.ร.มค.ร.นจะเป็นยังไงนะครับ มาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1แก้มซื้อดอกไม้นะครับ ดอกกุหลาบราคาดอกละ8บาท นะ เดี๋ยวเราจะดูไปทีละประโยคประโยคไปพร้อมๆกันนะครับ ประโยคแรกเขาบอกว่าแก้มซื้อดอกกุหลาบดอกละ8บาท อันที่2เขาบอกว่านุชซื้อดอกลิลลี่ดอกละ25บาท และสุดท้าย พึ่งซื้อดอกทานตะวันดอกละ16บาทนะตอนนี้เรามีคนอยู่3คนครับ มีแก้ม นะครับ นุช และพึ่งนะครับผม ซื้อดอกกุหลาบ แก้มซื้อดอกกุหลาบ8บาท นุชซื้อดอกลิลลี่25บาท และ พึ่งซื้อดอกทานตะวัน16บาท นะครับ ถ้าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากัน จะซื้อดอกไม้อย่างน้อยที่สุดกี่บาท นะครับ อย่างน้อย กี่บาท และดอกไม้คนละกี่ดอก เขามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งครับกำหนดว่าอะไร กำหนดว่าแต่ละคนต้องจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากัน ถูกต้องไหม โจทย์กำหนดให้ว่า ทุกคนต้องจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากันนะ แล้วต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะสามารถซื้อดอกไม้ได้ นะครับ ต้องจ่ายเงินเท่ากันทุกคนนะ ฉะนั้นเขาบอกว่าและจะจ่ายอย่างน้อยที่สุด กี่บาท คำว่าอย่างน้อยแสดงว่าอะไรครับ หาจำนวนที่น้อยที่สุดใช่ไหมที่8 25และ16หารลงตัว คือยังไงครับ หาจำนวนที่น้อยที่สุดที่ สมมติว่ามีจำนวนจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับที่เราไม่รู้ แต่8ไปหารตัวนี้ลงตัว25ไปหารตัวนี้ลงตัว16เอาไปหารจำนวนนี้ลงตัว ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันคืออะไรครับ เราต้องหา ครนนะครับต้องหาครนของ8 25และ16นะ มาเริ่มหากันเลย ครูต้าก็จะใช้วิธีในการหาคือวิธีหารนะครับวิธีหาร 8 25 16 นะ หารเลยครับ เอาอะไรหารดี ครูต้าใช้ 4 4 2 ถ้าหารไม่ได้ดึงลงมา 4 4 16 ต่อไป เอาอะไรได้ครับ ใช้ 2 ได้ 2 1 25 และ 2 หมดหรือยัง หมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหมดแล้ว เราจะได้ว่าอะไรครับ เอา 4 คูณ 2 คูณ 1 คูณ 25 คูณ 2 ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 25 คูณ 2 เป็น 50 50 คูณอีก 2 เป็น 100 100 คูณ 4 เป็น 400 เราได้เลขตัวนี้มา เลข 400 ตรงนี้มันบอกถึงอะไรครับ แน่นอน 400 ตรงนี้คือคอรนอถูกไหม 400 ตรงนี้คือคอรนอ แล้วตรงคอรนอที่ว่านี่คืออะไรครับ มันคืออะไรใครรู้ มันคือจำนวนอะไรครับ เงินที่ต้องจ่ายไง ที่เราหามาใช่ไหมครับ จำนวนเงินที่น้อยที่สุดที่ต้องจ่ายใช่ไหมครับ คือเท่าไหร่ 400 บาท โอเคไหม แล้วทีนี้คำถามแรกเราตอบได้แล้วนะ อย่างน้อยที่สุดคนละ 400 บาท เพราะอะไรครับ ต้องเป็น 400 บาท เพราะว่า 400 บาทคือตัวเลขที่น้อยที่สุดที่ 8 ก็หารลงตัว 25 ก็หารลงตัว และ 16 ก็หารลงตัวนะครับ แล้วทีนี้คำถามต่อไปครับ ได้คนละกี่ดอก ทำยังไงล่ะ เราก็มาพิจารณาทีละคนกัน คนแรกนะครับ คนแรก คือ ดอกกุหลาบดอกละ 8 บาทใช่ไหม คนแรกคือแก้ม ดอกละ 8 บาท ฉะนั้นเราจ่ายเงิน 400 ซื้อดอกละ 8 บาท คือหาร 8 จะเท่ากับเท่าไหร่ นุชจ่ายเงิน 400 หาร 25 และพึ่ง จ่ายเงิน400หาร16 400หาร8มาดูแก้มก่อนครับ400หาร8ได้เท่าไหร่400หาร8ก็จะได้50 25มาดูของนุชครับ400หาร25ได้ เท่าไหร่เอ่ย16และตรงนี้เป็น25งั้นก็ตอบได้แล้วครับว่า แก้มจะได้ดอกไม้50ดอก นุชได้16ดอก และผึ้งได้25ดอก โอเคไหมครับ สำหรับข้อแรกนะได้คำตอบทั้ง2คำตอบแล้วนะครับผม โอเค ถ้าใครยังไม่ค่อยเข้าใจมาดูข้อถัดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อ2กันนะครับผมมาดูข้อ2ข้อที่2นะครับ โรงภาพยนตร์เพชรรามาต้องการจัดที่นั่งโซน A 176 ที่โซน B 110 ที่และโซน C 66 ที่ ตอนนี้เรามีที่นั่งอยู่กี่โซน3โซนคือ โซน A โซน B และ โซน C นะครับ โดยให้แต่ละโซนมีจำนวนที่นั่งเท่ากันนะมีเงื่อนไขอีกแล้วครับแต่ละโซนต้องมีจำนวนที่นั่ง เหมือนถึงจำนวนเก้าอี้อะลูกเท่ากัน เขาเลยถามว่าโรงภาพยนตร์แห่งนี้จะจัดที่นั่งได้มากที่สุด กี่ที่ และได้ กี่แถวนะครับ คำว่ามากที่สุดคืออะไรครับ มากที่สุดคือ บอกถึง หอ อะไร หอรม เพราะอะไรต้องเป็นหอรมครับ เพราะว่า มันต้องการอะไรครับ จำนวนเก้าอี้ที่มากที่สุดใช่ไหม คือจำนวนที่มากที่สุดที่อะไรครับ สมมติตรงนี้คือหอรม คือจำนวนที่มากที่สุดที่นำไปหาร66ก็ได้176ก็ได้110ก็ได้ ถูกต้องไหม นึกภาพออกไหมตรงนี้อาจจะเป็นตัวเลขอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ที่ไปหาร66ก็ลงตัว176ก็ลงตัว110ก็ลงตัวแต่ต้องเป็นตัวเลขที่มากที่สุดนะ โอเคไหม ฉะนั้นเราจึงใช้วิธีการหาหอรมครับ มาดูกันนะ โซน A มี 176 ครูต้าก็เลยใช้เลขอะไรครับ 176 ในการหา โซน B มี 110 และโซน C คือ 66 มีตัวเลขอะไรไหมครับ ที่หาร 3 ตัวนี้ลงตัว แน่นอนครับ เห็นตัวเลขซ้ำๆแบบนี้ 66 11 เลขอะไรครับ 11 นั่นเอง หารลงตัวแน่นอนครับ เฮ้ย แต่ 11 หาร 176 ได้เท่าไหร่กัน 11 1 เป็น 11 ลบกันเหลือ 6 1 6 11 6 นะครับ 11 เท่าไหร่ได้ 110 11 10 11 เท่าไหร่ 66 11 6 นะ มีอะไรอีก ใช้อะไรได้ ใช้ 2 ได้ 2 8 2 5 และ 2 3 ใช่ไหมครับ ดังนั้นหมดแล้ว ฉะนั้นหรมคืออะไร 22 22 ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ เลข 22 ตรงนี้หมายถึงว่าใน 1 แถวเนี่ยจะมีเก้าอี้อยู่กี่ตัว 22 ตัวนะครับ หมายถึงว่าในแต่ละแถวจะมีเก้าอี้ 22 ตัวนะครับ ตรงนี้ที่บอกมานะ แสดงว่าจัดที่นั่งได้มากสุดเนี่ย แถวหนึ่งมีเท่าไหร่ครับ 22 ตัว จัดได้กี่แถวล่ะ หนูก็ต้องมาดู แสดงว่าก็จะได้อะไรครับ นี่ ตรงนี้จะบอกอยู่ หมายถึงยังไงตรงตัวเลขตรงนี้ หมายถึงว่าโซน A โซน A ใช่ไหมสมมุตินะ สมมติโซน A จัดที่นั่งได้แถวหนึ่งมี 22 ใช่ไหมก็นับลงไปเลย 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวที่ 22 แบบเนี้ยได้กี่แถว ก็นับไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ ไปเรื่อยๆ จนได้ 22 แถว แบบนี้ไปได้ 8 แถวเนี่ย ตรงนี้คือ 8 1 3 4 5 6 7 8นี่8แถวครบ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาลงมาลงมา ลงมาแบบนี้โซน B ก็เช่นกันครับ โซน B จะได้กี่แถวได้5แถวนี่ไงตรงนี้บอก5แถว1 2 3 4 5ไล่ลงมาครับ โซน C ก็เช่นกัน ได้กี่แถวครับ1 2 3ก็ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมา ถูกต้องไหม แล้วแต่ละแถวสังเกตครับจะเป็น22ตัวทั้งหมดเลย นะ สรุปสุดท้ายเขาถามว่าจัดได้กี่แถวตรงนี้ A มี8 B มี5และ C มี3บวกกันครับ8บวก5บวก3สุดท้ายตอบ เท่าไหร่16แถวนั่นเองนะครับผม พอได้นะไม่ยากเลยนะครับค่อยๆพิจารณาไปทีละขั้นตอน นะครับ ค่อยๆคิดนะครับ โอเค นะนี่ก็เป็นตัวอย่างโจทย์ปัญหาของหรม.และครน.นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ครูต้าก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ